ทุกคนคะ ที่นี่คือทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบที่อยู่ใกล้ อ่าอยู่หน้าบ้านสาวจันนี่แหละค่ะเดินมานะคะเดินมาสิบนาที ก็จะ เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะอืมสาวจันก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากเนาะจ้ะ แล้วก็มีนกนั่นค่ะพี่น้องนกกำลังแอบกินเหยื่อ ป้าดพี่น้องค่ะ อืม คุณอะแถวนั้นก็เป็นบ้านสองคนค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง หน้าบ้านเออ แถวบ้านสาวจันอยู่พูนอยู่ทั้งป่าพุ่นขายางมาเนี่ยบ้านสวยๆพี่น้องค่ะนี่ เออ นี่ แดดกำลังจ้าคุณขา แดดกำลังจ้า ลูกชายมาตกปลาที่นี่แหละค่ะตกปลาแล้วก็ปล่อยไปพี่น้องคะตกปลาแล้วก็ปล่อยไปเออสาวจันอันเอาขาจุ่มแล้วค่ะน้ำเย็นเย็นเห็นตัวปลาเลยนะคะเห็นตัวปลาเลยไหนเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นบ่ เห็นไหม เฮ้ยเสียวโทรศัพท์ตกค่ะ พี่น้อง เออตรงนั้นก็เป็นทางยางคือกันกับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสนามกอล์ฟนะคะเดี๋ยวสาวจันสิพายางขึ้นไป เนาะ สาวจันมาสิพายางขึ้นไป ค่ะเป็นสนามกอล์ฟ เออ ฮ่า มื่อนี้ มันบ่ได้ว่าแดดถึงขนาดว่าฮ้อนแท้ฮ้อนว่ามันเพิ่งแดดเพิ่งออกค่ะก็เลยมารับวิตามินซีเพราะว่าเรายังทนได้อยู่นะคะเออเรายังทนได้อยู่เออ วิตามินดีก็สิว่าวิตามินซีไหม วิตามินดีค่ะพี่น้องอืม ทางอเมริกานี่เขาก็กินวิตามินดีเด้อสร้างเสริมเสริมเสริมสร้างร่างกายโอ้ยคนบอกไทยบ่ค่อยของเนาะพี่น้องเดี๋ยวสจังสิพาขึ้นเทิง อืม เทิงภูเขา เทิงภูเขาบ่ได้ใส่อันรองเท้าผ้าใบมาเด้ใส่รองเท้าแตะค่ะ มีสูงนิดหน่อย จนถึงปานกลาง เออขึ้นเขาค่ะ ขึ้นเขา เออ เมื่อย เอาไม่เมื่อยจักหน่อยนะ ก็เป็นสนามกอล์ฟอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ สนามกอล์ฟอีกฝั่งหนึ่งเห็นบ่ เออนั่นแหละ เออ นะคะงาม เราไปใส่ นี่ค่ะ รอบ เออ สวยมากเลยค่ะ ลมก็เย็น อืมพูนบ้านสาวจันอยู่ทางเทิงอัน เทิงอัน อันขาวๆพุ่นค่ะ แทงน้ำขาวๆพุ่นค่ะ <laughs> แทงน้ำขาวๆเออแถวนั้นล่ะ อืมบ้านสาวจันอยู่แถวนั้นล่ะ คน สนามกอล์ฟนี่รอบ รอบเลยค่ะ กลางหมู่บ้านเลยนะจ๊ะ แพงมากเลยราคาบ้านแถวนี้แพงมากเลยค่ะ แต่ดีที่ว่าสาวจันซื้อมาสิบห้าปีที่แล้ว แสนหนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าพันเหรียญสาวจันซื้อบ้านนะ สมัยสิบห้าปีที่แล้ว ถือว่าโชคดีเนาะจ้ะทุกคน เออ โอเค จักนาทีแล้วนี่ ก็ไม่เกินสามนาทีเนาะ เออ ไม่เกินสามนาทีก็จะ พอแล้ว สาวจันสิอัดให้เบิ่งเรื่อยๆด้วยจ้ะทุกคนอ้อย เออก็บ่ค่อย ให้ไผมาถ่ายวิดีโอให้ดอกจ้ะถ่ายผู้เดียว <laughs> ถ่ายผู้เดียวกันมีไมค์ปิดกล้องแน่เนาะจ้ะโอเคเจอกันใหม่นะจ๊ะ